เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหุ้นโค้งสุดท้ายนะคะสถานการณ์การลงทุนวันนี้ค่ะตลาดปิดติดลบไปเล็กน้อยท่ามกลางวอลุ่มการซื้อขาย 31,000 กว่าล้านบาทช่วงปิดตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเรามาวิเคราะห์เพื่อประเมินสถานการณ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้กันต่อเนื่องเลยพูดคุยกันกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะอยู่ในสายแล้วคุณชัยพรสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราเริ่มต้นสัปดาห์กันด้วยบรรยากาศที่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะแล้วก็ภาพรวมการเคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างแคบประเมินสถานการณ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้ภาพต่อจะเป็นยังไงคะ
ครับ ผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยโดยตัวของเขาดัชนีเนี่ยอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวมากนะครับ
ค่ะ
เพียงว่าตอนนี้ถ้าเราดูเนี่ย หุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็ดูจะได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับหลังจากที่ประเมินว่าในปีหน้าเนี่ยเงินเฟ้อดูเหมือนจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนโยบายของสหรัฐเองก็น่าจะทำให้มีดีมานด์ของ ทางด้านสินค้าโภคภัณฑ์กลับมานะครับ ก็วันนี้ในส่วนของหุ้นคงเป็นลักษณะ selective อีกประเด็นหนึ่งก็คือในส่วนของหุ้นที่เกี่ยวกับทางด้านนโยบายของรัฐ วันนี้ก็ยังมีการเทรดในเรื่องของตัวช้อปปิ้งอยู่นะครับที่ได้เครดิตภาษี
ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็ยังเป็นหุ้นที่ยังอยู่ในเรดาร์ระยะสั้นนะครับแล้วก็หุ้นหลายตัวเนี่ยก็เรียกว่าไซส์ไม่ค่อยใหญ่มาก ผมยังคิดว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นไซส์ใหญ่อาจจะ ไม่ได้มีการขยับมากนะครับเพราะว่าเม็ดเงินของต่างชาติตอนนี้ก็ค่อนข้างจะซาซาไปแล้ว เราก็คงไปมองหุ้นที่ไซส์ขนาดเล็กหน่อยมากกว่าครับ
ค่ะซึ่งแน่นอนว่าถ้าดูจากหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กช่วงนี้ยังไปได้อยู่ยังเลือกลงทุนได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับก็ผมคิดว่าภาพของตลาดเองเนี่ยยัง favor นะครับแล้วก็ในส่วนของหุ้นเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่ตลาดค่อนข้างจะ favor ในส่วนของหุ้นที่มี growth นะครับ
อืมค่ะ
ปีหน้าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยใน 30 ปีของตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ย หุ้นค่อนข้างจะอยู่ในภาพที่เหมือนจะเป็น sideway นะครับ เพราะว่าเราเห็นกรอบของการเคลื่อนไหวอยู่ตรงระดับ 1,200 จุดกับ 1,600 จุดเนี่ยมา 3 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับก็คือว่าตลาดเนี่ยก็เล่นในลักษณะที่ growth สลับกับ value เหมือนกันนะครับปีนี้เนี่ยตลาดค่อนข้างอยู่กับ growth stock เยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ valuation ของหุ้น growth stock เนี่ยหลายตัวก็เรียกว่าสูงกว่าปกตินะครับ ก็เป็นไปได้ว่าปีหน้านะครับอาจจะต้องมองในเรื่องของ value มากขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อผ่านไประดับหนึ่งเนี่ยหุ้นที่เทรดในลักษณะที่ PE สูงมากๆรับกับ earning ที่จะโตเนี่ยผมคิดว่า นักลงทุนน่าจะรอเห็น บริษัทเนี่ย สามารถโชว์กำไรได้จริงก่อนที่จะกลับมาดูกันอีกครั้งเนี่ยนะครับฉะนั้นปีหน้าไม่แน่นะครับเราอาจจะเห็นหุ้นที่เกี่ยวกับ value play เนี่ยขยับมากขึ้นก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะคุณชัยพรวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญจากบล.บัวหลวงประเมินสถานการณ์นะคะว่าสัปดาห์นี้เราจะเห็นตลาดหุ้นเคลื่อนไหวในกรอบค่ะแล้วก็ concept ในเรื่องของการเลือกหุ้นลงทุนอาจจะต้องพิจารณาเลือกแบบ selective buy เป็นราย sector ไปนะคะซึ่งตอนนี้หุ้นที่อิงกับเรื่องของการอุปโภคบริโภคภายในประเทศค่ะก็เคลื่อนไหวค่อนข้างสดใสนะคะอย่างวันนี้เองแม้ภาพรวมตลาดจะเป็นลบแต่ถ้ามาดูในรายตัวเราจะเห็นว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศค้าปลีกยังคงบวกได้ค่อนข้างสดใสสวนทางกับภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะพิจารณาเลือกลงทุนได้โดยเฉพาะเรื่องของมาตรการในการช้อปช่วยชาติมาตรการเรื่องของการประหยัดภาษีหรือแม้แต่การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำจากบล.บัวหลวงสำหรับการเลือกหุ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ